สวยมาก มา มา มาวันนี้ดีกว่า ไม่ไหว หมุนติ้วติ้วเลย เออ สวัสดีครับคุณติ๋ม จากพ่อเขากาย โอ้ย คิดถึงพ่อเขากาย ดูสิงโตดิ มาซื้อน้ำ สิงโต ขอสตางค์ สิงโต เปิ้งเปิ้งแฉง ทำไมรถคันนั้นมันถอยอย่างนั้น อ๋อ รถเฮียตี รถเฮียตี
โอ้ ตาก็เล็ก ตาก็สวย
ตาสวยลูกสาวผู้ใด ลูกสาวผู้ใด หมุนติ้วติ้ว หน้าบ้านก็ได้ คุยกันหน้าบ้านนี่มัน อยู่ในร้านแล้วหมุนติ้วติ้วดิ วันนี้มีสงกรานต์พระประแดงไง ร้อน ไปก็แห่ปุ้งปุ้งแข่งอยู่นั่นแหละ พ่อบอกกาย ขอบคุณเจ้า น้องจังบอย ขอบคุณ ขอบคุณเจ้า วันนี้มีสงกรานต์พระประแดงกับบางพลีใช่ไหม บางพลีก็ไม่ได้ไปนานแล้ว ตั้งแต่ให้เขาเช่าตึกไป เน็ตมันหมุน เด็กมันยั่วเลยรวมตัวไปหน่อย น้องจรัญ สวัสดีเจ้า น้องจรัญ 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 สวัสดีเจ้า ไม่รู้เป็นอะไรเด้อ นี่หมุนหมุนใช่ หมุนติ้วติ้วติ้วบ่ฮู้เป็นหยัง ไปหยิบเก๊กฮวยกันเด้อ เดี๋ยวมา เอาตังค์เลย คุณสุเทพ สวัสดีค่ะ มาจัดการ เขากินพอๆ กับของเจ้าคุณเลยเนาะ ป้าคนเมื่อกี้ เลอะปากเลย <laughs> สลัด สลัดใช่ไหม